สวัสดีครับพี่น้องครับผม ทักทายพี่น้องนะครับเนาะ นะครับผม ทักทายพี่น้องมื้อนี้นะครับผมอยู่ดีสบายดีบ่เนาะครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องทั้ง อยู่เมืองไทยนะครับผม แล้วก็พี่น้องที่อยู่ในเกาหลีใต้นะครับเนาะ นะครับ มื้อนี้มาพูดคุยกันมีประเด็น อ่าเรื่องวีซ่าของ อ่าประเทศเกาหลีใต้นะครับผมว่าเขาสิเปิด ให้ฟรีวีซ่า หรือบ่เปิดหรือว่าเป็น เปิดแบบใดนะครับผมให้ลง ลงทะเบียนท่องเที่ยวแบบใดนะครับผม มื้อนี้มันมีแนวมาบอกมาคุยให้พี่น้องฟังนะครับ นะครับผมบางทีพี่น้อง ได้รับข่าวสารมาอาจสิบ่ถูกต้องหรืออาจสิบ่ครบถ้วนนะครับผม เดี๋ยวสิถูกหลอกได้ง่ายๆนะครับพี่น้อง นะครับว่า เขาสิ เปิดให้เข้าเกาหลีใต้เนี่ยแบบใดอิหยังจังไดนะครับเนาะนะครับ หลายๆคนพี่น้องทักถามเข้ามาใน ช่อง Facebook เอ่อช่องเพจของผมแล้วก็ ช่อง YouTube ของผมนะครับ หลายๆคนทักเข้ามาถาม นะครับว่า เห็นเขาประกาศหลายๆคนว่า เห็นประกาศลง ว่าเปิดให้ มาเที่ยว เปิดฟรีวีซ่าให้มาท่องเที่ยวได้แล้ว แม่นจะบ่ว่าซั่นว่านะครับเอ่อมื้อนี้สิมาบอกให้ฟังนะครับว่า ความจริงแล้ว เขาเปิดแบบใดมีเงื่อนไขแบบใดนะครับผม มาติดตามมาฟังกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ก่อนอื่นเลย นะครับผมต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องก่อนนะครับ ว่าเกาหลีใต้ เขาบ่ได้เปิดให้พ่อพี่น้อง เขามาเที่ยวแบบฟรีวีซ่านะครับ เขาบ่ได้เปิดให้เขาแบบฟรีวีซ่า นะครับผมแต่ว่าซื้อตั๋วเขามาปุ๊บอ่าสิมาเที่ยวปุ๊บ อ่าให้วีซ่าฟรีสามเดือนอ่าสั่นบ่มีนะครับพี่น้อง แบบนั้นบ่มีนะครับผมบอกให้เลยว่าแบบนั้นบ่มีแบบเก่านะที่ว่าฟรีวีซ่าท่องเที่ยวนะแบบเก่านะบ่มีนะครับพี่น้องเข้าใจนั่นกับว่าย้ำอีกทีหนึงครับว่าบ่มีแบบนั้นนะครับอืม นะครับผมส่วนที่ เขาเปิดให้เขามานะครับผม เขามาท่องเที่ยวได้เนี่ย ต้องลงทะเบียนนะครับผมผ่านระบบนะครับผม เค อี ที เอ นะครับผมอืม อ่า เค อี ที เอ นะครับผมผู้ใด เคยได้ โหลดแอปนี้แล้วก็เคยสมัครไว้บอนะครับผม เข้าไปลงทะเบียนนะครับผมรายงานตัวนะครับผมอ่า ตามระบบของเขานะครับผม เค อี ที เอ นะครับผมเข้าไป นะครับผม เขาไปลงทะเบียนนะครับ เขาก็สิจำกัดคนมาลงได้ลงได้จะคนจะคนนะครับผมอ่า อืมก็ลงก็เข้าไปลงนะผู้ใดสิมาเขาสิคัดกรองคนผ่านระบบ เค อี ที เอ นะครับ อ่าบ่แม่นว่าเจ้าไปซื้อตั๋วอยู่สนามบินปุ๊บ แล้วเขาสิออกตั๋วให้เจ้าเอ่อออกวีซ่าให้เจ้าแบบนั้นมันบ่แม่นนะครับ อ่าออกวีซ่าฟรีแบบนั้นบ่แม่นนะครับพี่น้องต้องเข้าใจนะครับผมบางที่เขาลงข่าวเขาก็ลงแค่คำว่าอ่า ดีใจด้วยอ่าเกาหลีเปิดฟรีวีซ่าเออนะครับผมหนึ่งเมษาว่าสันว่าเอออ่าต้องอ่านเข้าไปในรายละเอียดลึกๆนะครับ ว่ามันมีฟรีวีซ่าแบบใดนะครับ พี่น้อง อ่าต้องลงผ่านแบบใด ลงผ่านระบบใดนะครับ พี่น้องเนาะอย่าสไปเป็นเหยื่อของเอเจนซี่นะพี่น้องเนาะเพราะว่าอย่าง ช่วงนี้ละช่วงโอกาสนี้ละพี่น้อง พวกเจ้าที่เสียเงินหลายที่สุดละ อ่าเพราะอย่าง เพราะว่าเป็นช่วงที่เขาหาเงินกันละช่วงนี้นะครับ คนอยากเข้าหลายนะครับ พี่น้องคนอยากมาเที่ยวหลายนะพี่น้องเนาะเออแล้วที่นี่ มันเป็น ช่องทางเปิดโอกาสให้ มิจฉาชีพหรือว่า คนที่ฉวยโอกาสในอ่าระบบอันนี้นะ นะครับ ผมข่าวแบบนี้นะครับ เออมันบ่เป็นเรื่องดีนะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเช็คข้อมูลให้ดีๆนะครับผม นะครับคันอยากฮู้หยังเพิ่มเติม ไปกดติดตามในช่อง YouTube ของผมครับผมผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel กดเข้าไปเลยนะครับผมหรือไม่ หรือบ่สั่งอ่ะเขาไปกดติดตามเพจผมก็ได้ผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel คือกันนะครับผมแล้วก็ทักมานะครับผมอยากดูข้อมูลอหย่างทักมาหาผมนะครับ อย่าเป็นเหยื่อนะครับผมอย่าตกเป็นเหยื่อของเอเจนซี่เขาสิหลอกเอาเงินเด้อพี่น้องเด้อนะครับวันนี้ มีข่าวมาเว้าพี่น้องฟังประมาณนี้นะครับผม มีข่าวอย่างเพิ่มเติมนะครับผม เดี๋ยวผมจะลงในคลิปช่อง YouTube ของผมนะครับผมฝากติดตามนะครับผมเป็นกำลังแรงใจให้น้ำเด้อครับเด้อนะครับผมสำหรับมื้อนี้ นะครับพี่ข่าวมาฝากแค่นี้ครับผมครับแค่นี้ก่อนนะครับผมลาไปก่อนครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ